สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างก็ยังอยู่ ร้าน ขายเครื่องสำอางแม่จีน่าเนาะพี่น้องอยู่จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในขนส่งบขสถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาเยือนเนาะน้อง มะนาวก็มาได้ยินดีต้อนรับเบิดสุขุสุคนเด้ออยากมากินข้าวอยากมา ไถ่ถามอาการเนาะได้เบิดเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับจ้าทุกคน มื้อนี้สาวกึ่มก็ได้แถลงข่าวไปแล้วเรื่องแถลงแถลงให้ เอฟ ซี ฟังไปแล้วเนาะเรื่อง การรักษาน้องมะนาวแล้วก็การປິ່นปัวการหาหมอว่าเป็นหยัง ทุกคนก็ฮู้แล้วในคลิปเบื้องต้นแล้วก็ มื้อนี้ก็สาวกึ่มก็สิพาไปเบิ่งน้องมะนาวสระผมเนาะพี่จีน่าเพิ่นสระผมให้น้องมะนาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากสวย แล้วก็สาวกึ่มก็ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก ทุก คอมเมนต์ทุกคำติชมเนาะแล้วก็สาวกึ่มอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดกดหัวใจให้ เอฟ ซี ทุกคนแต่บ่ได้ตอบเพราะว่าบางครั้งอ่า ข้อความเนาะคอมเมนต์มันทับกันพี่น้องมันหลายก็เลยบ่ได้ตอบก็มีแต่อ่านอ่านอ่านแล้วก็สิมาเว้าตอบข้อความในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์โดยตรงใต้คลิปแต่จะมาตอบอยู่ใน วิดีโอคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็ ทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้สาวกึ่มก็ปรับปรุงแก้ไขเนาะแล้วก็ สาวกึ่มยังอยู่ต่อเพื่อดูแลอาการน้องน้ำเต้าน้องมะนาวใกล้ๆกับคุณหมอเนาะ พอคุณหมอให้ติดตามอาการอยู่นี่แล้วก็ ถ้าแม่นว่า อาการเป็นจังไดก็สิอัปเดตให้ทุกสามชั่วโมงหรือทุกๆแล้วแต่เนาะเพราะว่า เอฟ ซี รอลุ้นรอเบิ่ง เอฟ ซี น้องมะนาวก็ลุ้นนำกันอยากให้เพิ่นหายดีอยากให้เพิ่นเบิ่งอาการดีขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อ่า บางคนว่าว่าสาวกึ่มเห็นสาวกึ่มเว้าเรื่องคลิปเนาะ <laughs> เว้าเรื่องเงินเลยสาวกึ่มก็อืมอืมเพิ่นว่านะ สาวกึ่มบ่ได้นอนพี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษหลายๆก็เลยเว้าเลยเออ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 เลยมื้อนี้เป็นเออเออลงหน้าลงหลังเพราะว่าเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะนอนแต่มื้อหนึ่งสามชั่วโมงตั้งแต่มาแต่ลาวแล้วเพราะว่า สาวกึ่มยันน้องมะนาวนี่ไปหันไปนี่แล้วก็ตัวเองเป็นโรค ตื่นตระหนกเองได้ปะนี่ยันเราไปหันไปนี่ต้องดูแลต้องรักษาเฮาเอาเรามาแล้วเฮาก็ต้องรักษาด้วยชีวิตตัวเอง รับผิดชอบชีวิตเขาได้พี่น้องบ่แม่นของง่ายๆเด้ คือแบบบางคนก็คิดว่าเห็นเฮาเว้าเรื่องเงินและสิวัน ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องทุกบาททุกสตางค์เซากึมบ่เอาบ่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพิ่นให้มาซื้อกินก็ซื้อกินเนาะกระทั่งเงินยังเท่าใดก็แจ้งไปเบิดทุกอย่างแล้ว เซากึมบ่ย้านว่าสิเป็นจังใดอีนั่นนี่บ่ว่าบ่บ่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าสมองเออๆนี่คือตัวเองบ่ได้พักผ่อนพี่น้องถ้าพี่น้องหิวนอนลองเบิ่งพี่น้องสิแบบเบลอไปเลยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังไปต่อบัตรให้น้องมะนาวกี้นี่ บ่ได้พักนะ ขับรถไปฮอดสะพานแล้วกลับมาอีกพอลืมบัตรอยู่โต๊ะนี่ถ่ายคลิปกับแม่จีน่าแล้วเพราะว่าเซากึมลืม มันเบลอมันเออไปหมดเลยก็พากันหัวกับพี่จีน่า กับอันผู้ใหญ่ใจดีเว้าสู่เราฟังผู้หาเงินมาหาเนี่ย หัวเราโอ้เราอะต่อไปก็สิได้เอาเซากึมนี่แหละไปรักษาว่าซั่นก็หัวแล้วเว้าหยอกกันน่ะนะพี่น้องเว้าเอานัวหัวม่วนเนาะ อ้ายก็ให้กำลังใจเซากึมทุกมื้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกภาคส่วนเบิดทุกผู้ทุกคนและ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนก็น่าฮักหลายให้กำลังใจเซากึมเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้องน้ำเต้าหรือน้องมะนาวกันเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้พี่น้องเด้อแล้วก็ทีมงานตู้ซิดปันสุกนำเนาะมีภาคส่วนในการโทรมาประสานงานปรึกษาหารือแล้วก็ ต่อไปกับเพิ่นทีมงานของตู้ซิดปันสุกกับเสียของน้ำให้น้องมะนาวเนาะ เดี๋ยวจะเสร็จก่อนหรือหลังน้องมะนาวกลับบ้านก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อพอเพื่อเพิ่นสิกลับบ้านกันระดับสองอาทิตย์พี่น้องเอ้ยกับผู้ดีที่ห้องน้ำห้องน้ำกับสิแล้วพอดีเนาะ กะเสร็จตู้ซิดเฮ็ดก่อนน้องกลับหรือจังใดเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อไปไปเบิ่งน้องมะนาวสระผมค่ะ ฝากติดตามตู้สิทธิ์ปันสุขนะคะ ทุกคนตู้คำปันสุขนำจ้าตู้คำปันสุขก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลน้องมะนาวดีหลายกลับก่อนแล้วเนาะพาแม่น้องกลับก่อนเพราะว่าแม่น้องบ่คุ้นเคยแถวนี้เนาะ โอเคจ้าทุกคนเบาหลายพอสมควรไปเบิ่งน้องมะนาวสระผมกันเลยค่ะ บาด สบายดีค่ะแม่จีน่าขอตั้งตรงนี้แล้วกันนะคะเอา
สบายด
เดี๋ยวอย่าพึ่งีอย่าพึ่งสบาย
ตอนนี้กำลังเสริมสวยให้น้องมะนาวนะคะ
อือหือ
น้องมะนาวยิ้มหน่อยค่ะ คุณ
ยิ้มใส่กล้อง
คุณมีความสุขบ่ มีแห้งบ่เกาผมให้ มีแห้งบ่
ขอยกับเป็นคือกันนะพี่จีน่าสระผมน่ะ
นะคะ บ่
อืมเบิ่งสิลองซาลองเบิ่ง
น่ะ
บอกกับเป็นข่อยเคยข่อยเคยสระผมดูแล้วก็สิ
บ่
แม่
แล้วก็เบิ่งว่า
ได้
อ่ะพี่พี่จีน่าจะสระหรือให้หนูสระ
ใครสะ มาซ้ายเพิ่นก็ได้จ้ะ มาให้สาวกึมเด้อ
ข่อยสระเป็นเด้อพี่น้องเบิ่งข่อยสระให้เบิ่ง
ให้สาวกึมสะ
เดี๋ยวให้ให้น้องน้องมะนาวอันเว้าเนาะว่าซอกึมซะกับพี่จีน่าซะใครสิซะคักกว่ากัน
ทำกันนั่นแหละ
เอา <laughs> ซ้ำกัน ให้พี่จีน่าเป็นคนพากเนาะเดี๋ยวพี่จีน่าจะสระบ่ล่ะ
อาสะได้สะเลย เพิ่นรีแลกผมมันเป็นรังแคนะคะบ่ล่ะหาแชมพูให้แน่ลงทุนนะคะ
อืม
ลงทุนนะคะปุ่น แชมพูผมดกขจัดรังแค
โฆษณาขายให้ เอฟ ซี หน่อยอุดหนุน
ไปใช่เลย
อุดหนุนช่วยแม่จีน่าหน่อยค่ะนั่นไง
อันนี้นะแชมพูอันผมเพิ่นเป็นรังแคเพิ่นจม
อือฮึ
เพิ่นมาแอบกระซิบว่าหัวเพิ่นเป็นรังแคเพราะว่าเพิ่นนั้น อ่าไม่สระผมเองไม่สะอาดเนื่องจากผม
ไกลบ่หรือโอเค
ฮะ
กล้องนี่ไกลไหมหรือโอเคกล้องเออ
ได้อยู่พอดี
อันแนะนำพรีเซนต์ขายสินค้าเลย
อันนี้เป็นแชมพูขจัดรังแคโดยตรงนะคะ ไม่ไม่ไม่แคไม่คันไม่มันไม่ร่วง แล้วก็ผมดกนะคะ ใช้ให้เพิ่นพ่อผมเพิ่นคันเพิ่นคันนะคะ เปิดออกนะรังแคบึ้มบึ้มอยู่ค่ะ
อืม
รังแคนะคะเป็นเกล็ดอยู่นะคะ ก็ต้องแบบ เดี๋ยวสระให้ประมาณสามครั้งวันนี้เนาะนะคะสระสามรอบให้ผมหอมๆแต่ผมก็ตัดแล้วนะคะ เป็นฟูฟ่องก็ตัดแล้วนะคะ น้องยอมตัดนะคะ น่ารักมากใช่ไหมคะมะนาวคนสวย
ว่าแม่จีน่าราคาเท่าไหรมีพร้อมส่งบ่ประเทศไทย
สองร้อยสี่สิบห้าบาทจ้ะ
ประเทศไทยพร้อมส่งไหมแม่
พร้อมส่งค่ะ
ค่ะมีค่าจัดส่งไหม
ถ้าจะส่งประมาณยี่สิบห้าบาทนี่แหละ
ขวดเท่าไหร่คะ
สองร้อยสี่สิบห้าอันเนี่ยไม่แคร์ไม่คันไม่มันไม่ร่วงนะคะผมมันจะดก
ขวด ขวดละสองร้อยสี่สิบห้าใช้ได้กี่วันคะ
ใช้ได้ประมาณสองเดือนอัพ
โอ้แล้วก็อ่าค่าจัดส่งรวมเป็นค่าจัดส่งรวมเป็นเท่าไหร่
อ่าหนึ่งขวดก็ประมาณสองสี่ห้า สองสี่ห้าบวกกับค่าส่งยี่สิบห้า
เรื่องพี่น้องสกึมซาผม
ประมาณสองร้อย
อ้าผมสะออน
ห้าสิบเจ็ดสิบนี่แหละค่ะสองร้อยเจ็ดสิบเด้อ
เป็นดีวะ
อาซาเวิงผมเพิ่นมีความสุข
เดี๋ยวพี่น้องสกึมซะสกึมเขาข้างเสริมสวยดูสกึมก็เลยแบบต้องเฮียนพี่น้องต้องเกา
วันพฤหัสจะพาไปไหนนะ
ไปใส่น้องน้อง
ไป ใส่บาตร
ไปใส่บาตรแล้วก็ตอนกลางคืนจะพาไปไหนนะ
กลางคืนนะ
ค่ะ
จะพาไปไหนละ
สิพาไปเห็นอย่างนะไปพาไปสวดมนต์
ทุกคน
อืม
ไปปฏิบัติแม่นบ่
นี่
เจ้าหมักนวดหรือหมักเกา หมักนวดหรือหมักเกาเอา
เจ้าเจ้าละ เดี๋ยวแต่เจ้าแล้วเนาะ
เอาหมายความว่าบางเทื่อเจ้าเจ้าหมักเกาหัวบ่แล้วมันก็สิแบบคักแล้วก็หรือว่าเจ้าสิหมักนวดมันจังผ่อนคลายหั้นนะ
สิแล้วแต่เจ้า
สุดแล้วแต่เจ้า
ใส่เคราตินให้ด้วยนะคะ
อะไรพี่จีน่าอวดไปทางนี้
เออไม่ต้องกินค่ะเออเพื่อนอะซาผมครั้งแรกในชีวิตนะคะ
กินมา อันนี้ได้
แมนแต่ว่าสาให้แล้ววันแรกนะสาให้แล้วจ้ะ อันนี้ก็คือครั้งที่สอง
อันนี้
จ้ะ
ชาแต่กี้บริตัดเนาะ
วันแรกอุ้ย
ข้างนี้
ผมบริตัด
วันแรกนะคะกลิ่นควันไฟนะคะนึกว่าออกมาจากสวนอ้อยนะคะ
<laughs>
<laughs> ควันไฟมันบึ้มบึ้มอยู่อุ้ยก็เลยว่า
น้องจีน่าน้องจีน่า
แต่อีตนเพิ่นนะคะ
อันนั้นเต้าหัวบอกขวัญ
สระให้นั้น
อันนี้แม่จีน่าสอนฉันนะคะเนี่ย
อืม
สอนคุณกึ่มสระผมคนมา
สระรอบนี้หอมแล้วนะคะรอบแรกกับ
อืมบัดนี้หอมแล้วบัดนี้ผมหอมแล้ว
รอบแรกกับสิควันไฟจักหน่อยเพื่อขึ้นหน้าจะพิงไฟมากนะคะ
อืม
เข้าหัวเป็นถ่วนถ่วนอยู่
บัวแม่นเพื่อนเพิ่นจูไพ่
บ่
จูไพ่อยู่เฮือนแม่นเป็น
มันจะคอนคุณเนาะ
เป็นขีดเตาไพ่แบบคือสมัยโบราณนะพี่จีน่า
เออ
จุแบบเอาพื้นจุเอาพื้นอ่าก็ชื่อเตาแน่
แม่น บ้าน อืมมีทานอยู่บ่
ทานอันนั้นแล้วเจอไปทับจะว่าบ่เตกว่าเป็นน้ำจะให้เจ้าหน้าน่ะ
อืม อืม
เอาหมูไปปล่อยกับไก่สองตัวไปปล่อย
อืม
ปล่อยไปเลย
อืม
หมูกับไก่คู่กันไปเลย
อืม
ชื่อปล่อยแล้ว
มะนาวสุดสวย มะนาวขึ้นใหม่ดาวิกาแท้ คือสวยหน้ากำลังใส หน้านั้น
แบบว่าคล้ายๆว่าผิวนางแบบผิวน้ำประปาแล้วขาวขึ้นเนาะพี่นะเนาะ
นะคะ เออหน้ากำลังเกลี้ยงตอนแรกก็
ทางเข้าไปเบี้ยงกับอันอันไรสาวเตี้ยนะก็เวยเตี้ยนะ
อืม
เขาว่าเขาขาวเลยตอนนั้นก็คือว่าเป็นขาว
อืมเออขาวขาวตอนนั้นก็ขาว
เออตอน
ตอนนั้นงามได้ตอนนั้น
น้ำก็อาบน้ำอุ่นเด้อาบน้ำกินอุ่นแน่
อื ม เงี่ยงมาทางนี้เธอ
เออเอียงเอียงเออ
เธออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอวยก่อน อวยให้ก่อนน้ำน้ำเข้าหู เป็นโทษเด้ อ้าสะออนผมดิพี่น้องเอ้ย
อู้อือแต่อือถือไปสิ
อืม สะออนผมสะออนผม
ดอกบัว
ดกแห้ง พิจารณาในในในอันน่ะ ในใช้อันน่ะ
ฮะ แชมพูนะวะ
เออแชมพู
แชมพูนี่จ้า
เรื่องของเรื่องก็คือว่าซอกคือหมักเขาหันเสริมสวยนะพี่น้องก็เลยสระเป็นเอาหัวมาค่ะนี่ บางกกหูไว้ด้วยอย่าน้ำเข้ากับว่า เงื่อนขึ้นหัวจะ
เอลซาผมตั้งแต่เช้าพุ่น
อืม
ก็เลยสลับกัน
นอนลง อืม
หลกผมออกให้ก็จะสระผมให้
เจ้าในซอกกึ่มกับเซแม่จีน่าลกผมหมวกให้เหมือนกัน
<laughs> ต้องน้องมะนาวได้หลกผมออกอ่ะ
แม่นบอกในใส่ ในใส่น่ะนี่บอก
นี่ นี่
อันน่ะ ครีม นวดผม
แชมพู
เอาแชมพูเลย
สระอีกสองครั้งพุ่นนะ
เอาขวดจากสั่น
เอามันต้องสระผมสามครอบพุ่นนะ
มันบ่เปลืองสิ
ไม่เปลืองสระไปเลยจ้ะ
เอ้าเจ้าคือบ่บอกข่อยมีอันแชมพูจันรังแคข่อยไปใส่สีดำเมื่อคืน
โอ้ไม่อันนี้ก็ดีเคราตินผมนุ่มแท้ ก็ก็ดีหมดจ้าแต่ว่า
อืม
เราจะใช้สำหรับอาการลูกค้า
ข่อยก็เป็นรังแคคือกัน
ก็ใช้บวกผสมได้จ้ะ
อืม
อ่าใช้ไปเลย
ซื้อซอยแม่จีน่าเด้อพี่น้องเด้อแม่จีน่ากาใจบุญกุศลเนาะให้น้องน้ำเต้าผักผักเศร้าเนาะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราไปเช่าโรงแรมก็คือละพันบาทกะห่วยสี่คืนกับสี่พันบาทเนาะเอากระเซ็ตเงินรายเติบเอาไปซื้อกับข้าวกับน้ำแล้วก็คันอยากให้ซอยเหลือพี่จีน่าก็อยากอุดหนุนยาสระผมซอยพี่จีน่าแน่
ไป
ประเทศไทยพร้อมส่งทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้
กาวบงตีผู้น่ะเพิ่นมีความสุขคัก
อืม อืมลงก่อน โอ้ให้เจ๊กึ่มมาสระผม
น้องมา น้องมะนาวสุดสวย
อืม
อันคุณมะนาวนะคะวันนี้ต้องเรียกว่าคุณมะนาวเข้าสปาผมนะคะ
ใส่ชื่อไปเอายาได้ชื่อเต้าคือเอาได้
ฮะ
ชื่อเต้าคือเขา
เป็นคือสื่อเต่า
อันอันเจ้าอันไปเอายานะ
เออสื่อเต้าคือเก่าคนไปเอายามันอยู่ มันอยู่ในซัมมโนครัวเด้ เป็นชื่อได้พี่จีน่า
บอก
เราไปรับยาเขาเขาใส่สื่อสื่อเต้าคือเก่าคนน่ะ
ครับ เออ
ห้องอะไรก็ได้
ฮะ
ห้องนี้ได้ก็ได้คน
อะไรก่อน
ห้องนี้ได้ก็ได้ไม่แต่มะนาวอ่ะเพราะกว่าซื้อเพาะเนาะพี่จีน่า
มะนาวนะเพราะกว่าดูเป็นสากลอินเตอร์
อืม
ชาวบ้านมังนาวดิ
สาวบ้านมะนาว
บอก
บ่เป็นสาวเซโนบ่
สาวเซโนสาวมะนาวสุดสวย
สาวเซโนอายหักน้องก็ไผที่เคยได้ยินอยู่บ่นะ
ได้ยินแต่เพลงเก่ากี่เลย
อืม
กิจกรรมอยู่บ้านก็หลายหลายนะพี่น้องบริอึดแต่แนวเฮ็ด นะคะ
อะไรบ้างพี่จีน่า
กาสิบห้าประเทศหลายแบบหลายอันอยู่จ้ะ
ฝากติดตามด้วยเนาะ
สิบห้าประเทศโอ้ยจะได้ไม่ไม่ว่างเนาะ
อืม
จะพาน้องทำนั่นทำนี่ นะคะจะได้ไม่ว่างวันพฤหัสวันพระก็จะพาเพิ่นไปอัน อ่าสวดมนต์ไหว้พระนะคะวันพระนะ
อืม
นะคะ จะพาไปพบพระอรหันต์นะคะ จะพาไปพบพระอรหันต์นะคะทำวัดเย็นเนาะ ไปปะ
ไปเจ๊จุนเลยเลยเอาไป
เจ๊กึ่มก็ไปสิคะ
ไปคือกันไปดูแลเธอ
ไปดูแลน้องมะนาว
พาน้องไปดูทำอะไร
ทำวัดเย็นวันพระ สวดมนต์ทำวัดเย็น
ทำวัดเย็นแปลว่าอะไรพี่
ใช่บอล
ทำวัดเย็นก็คือ
สามครั้งคน
วันพระก็ปฏิบัติถือศีล
ให้มันเซารังแค
ถือศีลแล้ว
อืม
ถือศีลปฏิบัติอยู่ในเขตอัน
อืม
คือเฮาอยู่ใน
เก่าเก่าเก่าว่าแต่บัดบัดเดียวบัด มาเบิ่งมือใหม่กระโตนคือเก่าเลย
บ่เป็นได้ถ้าใส่อันนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
กาวลง
มือนั้น
บ่
ไปเลยบึ้มๆ
ก็ใส่
เกาแห้งเพราะว่าถ้าเขาเกาแห้งเนี่ยหนังหัวมันสิ
เลย
มันสิเป็นเกล็ดเขาค่อยๆลูบเอา
มันปิ่นห้อยช้ำเนาะ
จะ
อืมมันสิ เจ็บหนังหัว
สิพาเพิ่นไปอยู่ในศีลในถ้ำ
เขาลูบเอาสิ
อ่า
บ่เห็นหนังหัวมันเสียเด้
อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม เดี๋ยวคันอยากเศร้าเลยเราได้สกึมซื้อนั่นมาให้ Head and Head and Shoulder เนาะ
เอออันนี้ก็หาย
มาบ่
อันนี้ก็หายถาวรจ้า ไม่เป็นแน่นอน แต่ว่าไม่หรอกของเพื่อนน่ะมันวันแรกมาน่ะมันมันหลาย คือมันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยแล้วก็
อืม
อ่าสาเหตุการเกิดรังแคก็คือเวลาน้องสระผมแล้ว ไม่ได้เป่าให้แห้ง
อืม
สาเหตุนะ
เออแบบว่าซะแล้วก็มัดไว้บ่
ซะแล้วก็มัดซะแล้วก็มัดรังแคก็เลยแบบเต็มเลยค่ะ
อืม อืม
แต่รังแคก็ลดปริมาณลงเหลือนิดเดียวหรอกค่ะ เพราะว่าเพิ่งสระครั้งแรกนะคะมันก็
อืม
อ่าดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
รอบแรกนะอู้ย
แต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ดีแล้วนี่ไม่มีแล้วนี่หมดแล้วเนี่ยตอนแรกผมไดแทบไม่ลงเลยนะคะฟูฟ่องมาก
แข็งเนาะ
แข็งฝืดเลยแหละแบบ
พี่จีน่าว่ามีควันไฟ
เออมันแต่ว่ามือนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมเพิ่นหวีผมอยู่ได้หลายวันน่ะ
อืมผมสื่อเนาะ
ผมตรง
ผมเรียบเนาะพี่น้อง
ผมเรียบอยู่ได้หลายวันวันนี้ยิ่งยิ่งเลิศนี่
แห้งสีนิ่มเนาะในใส่ครีมนวด
หลังจากสระ ใส่ครีมนวดดำๆเคราตินลูบไปนุ่มมากอันนี้นะ
อืม พี่ไม่ต้องใส่โคนนะเพราะมันชอบ
ใส่แต่ปลาย
มันชอบมันชอบมันนี่เลย
แมน
ถ้าใส่โคนแล้วพวกพวกรังแคมันสิหมักอันนี้
วันนี้ก็ดูแลคุณมะนาวน้องเต้านะคะ
โดยแม่จีน่ากับแม่กึ่ม
ค่ะ
อือหือโอ้ยอยากได้ผมเนี่ยพี่น้องเอ้ย ป้าให้หน่อยกว่าผมนี่ เนาะพี่จีน่า
ผมผมเจ้ามันคักอยู่แล้วผมเจ้าก็จือ
บ่พอผมค่อยน้อยหัวโปกบ่เลย น้องมะนาวเราเป็นคนแบบ ครบสวยครบ จมูกจมูกฟันเฟินเนาะพี่น้อง ผมยาวสวยสลวย
บอกเพิ่นอยู่เจ้าคืองามแท
อืม้ เป็นคือพ่อเพิ่นเลยพี่จีน่า
หืม
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นหน้าตาเป็น
คอสูงคอสูงแล้วก็จอย จอยสูงขาวพอ
อืม
สูงจำเจ้านี่ ขาว
แบบ
อืมขาวจอยสูง
ปิ้นไปทางนี้ลูกปิ้นทางนี้หงายมา
อืม
ไงไม่เห็น
หัวบ่ข้างนี้เออ
เออเอียงขวาเอียงขวาค่ะ
อืม เฮาเฮาเฮาดูแลน้องมะนาวนี่ด้วยความหักเลยพี่น้องแล้วก็แบ่งปันเพิ่นดูแลใส่ใจเพิ่นทุกอย่าง
ก็เฮ็ดแบบปกติธรรมชาตินะ เราก็ดูแลกันแบบธรรมชา
บางคนมาคอมเมนต์ว่า
ติ
อันอย่าเอาน้องมะนาวทำเป็นธุรกิจโอ้ยอย่าไปอยากบาปกรรมกินหัวพี่น้องเอ้ยแม่นบอกพี่จีน่า
ฮะ
แบบว่าอันเอาเอาน้องมะนาวมาเฮ็ดอย่าทำน้องมะนาวเป็นธุรกิจอย่างนั้นนะ
โอ้ยหาก็ยังดีแล้วมีเจ้ามาช่วยมาหาหมอให้
เนาะให้เรายังบอกเป็น
เออก็ขอบคุณจ้าอืม
ขอบคุณเขาเนาะ ขอบคุณเขาที่ติชมนะคะ
ขอบคุณที่เข้ามาติชมค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรนะ
อืม
เราก็มีเจตนาของเราอยู่ เราก็รู้ทราบในในเจตนาเราอยู่
แม่ก็แม่จีน่ามาอยู่กับแม่จีน่าใจเย็นขึ้นเยอะพี่น้องเอ๋ยฝึก
ก็ติชมได้ค่ะ ไม่ว่าค่ะ
ฝึกฝึกกระทั่งน้องน้ำเต้าแล้วก็ฝึกกระทั่งเต้ากึ่มเนาะพี่น้องเนาะ
ติชมได้คอมเมนต์ได้ค่ะก็อ่าน
แม่คนละสอง
ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคอมเมนต์ที่มาเนาะน้องกึ่มคนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
อ่าเห็นเบิด
จ้ะ
พี่จีน่า
อืมค่ะอ่ะอันนี้ก่อน
เบิ่งเด้อเพิ่นจะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเอาผมของเราสิฮุบไปถิ่มอยู่ขยะทั้งขยะเนาะ
ขยะข้างล่างไม่เป็นไรไว้เลยเดี๋ยวจัดการเอง
ก็พี่น้องไอ้ชอบกึ่มซักผมครั้งแรกในชีวิตอย่าว่ากันเด้อ
เอาวะ
แบบนี้บ่
นะอ่ะลูดลูดลงมาก่อนมันจะเปียกเช็ดเออไม่เป็นไรลุกไปเลยทางนั้น
รูดอะไร ลุกไปเลยเอาจับว้ายพี่น้องสระผมครั้งแรกในชีวิต
ใจลาย
บอกใส่อันนี้ไปเลยค่ะ
ไอ้พี่จีน่าไปเป่าให้บ่
แม่ได้ไปเป่าให้
ไปเป่าใดให้เอาเขาได้เปิดเพลงเข้าไปฝากเราเพื่อชีวิตพี่น้องเอ้ยโอเคพ่อพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ฝากพ่อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักกลุ่มเดียวเพียงเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสบายดีไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีอ่าแม่จีน่าได้ผมให้สวยมาก
วันแรกนะนึกว่ากองนึกว่ากอเฟือง
หลังจากที่สาวกึ่มเป็นคนสระแม่จีน่าเป็นคนใดผมเนาะป้าแม่จีน่าขึ้นมาสวยแท้
เห็นไหมเนี่ย
อื
งาม
อกระดารายิ้มหน่อยส่งประกวดเข้าโดส่งประกวดโดยร้านแม่จีน่าซาลอนนะคะ งามงามพี่น้องเอ้ยสาวกึ่มกับง่วงนอนนะพี่น้องบ่ได้รับบ่ได้นอนเฝ้าน้องมะนาว
เจ้าไปนอนเด่น
ก็เลย แม่นกลางเว้นข่อยบ่ค่อยรับเพราะว่าข่อยข่อยชินแล้วนะข่อยบ่ค่อยนอนเว้น
วันนี้ก็นอนได้
บางคนว่าสาวกึ่มคือว่าอื้ออะอะว่ะอันนี้ขอแถลงการเนาะว่าสาวกึ่มหิวนอนเนาะให้เห็นใจกันแน่บางเทื่อก็คอมเมนต์ก็ให้กำลังใจกันเนาะ สวย แม่จีน่าใจบุญเพิ่นว่าโอ้ อือหือ แม่จีน่านี่เป็นช่างเสริมสวยมากี่ปีแล้วแม่
หลายปีแล้วค่ะ เป็น ช่างแต่งหน้าช่างเสริมสวยนะคะ
อืม กสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมารับชมมาติดตามให้กำลังใจน้องมะนาว แล้วก็พี่จีน่า แล้วก็สาวกึมเนาะ ตู้สิทธิ์ปันสุขด้วยเป็นคนดูแลแล้วก็
ปัง
คอยถามไถ่เนาะ โอเคพี่น้องไอ้สาวกึมอย่ามันติดเนาะพี่น้องมีเสียงเพลงเนาะเดี๋ยวมันสิลงคลิปบ่ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปลงหน้าปกนะคะทุกคน ไปกันละจะบ๊ายบายสบายดีน้องมะนาวสบายดี